อันนี้ร้านสาวป้าดาว อันนี้คือสาวใหญ่เพิ่น เอาแม่แพงเขาว่าแม่เดี๋ยว แม่แพงเรามาเก็บ
ต้นแบบ
ของสมาคมเหรอลูก บ่ได้พี่ผู้ตอนนั้นยังน้อยๆเนาะหนุ่มๆอยู่
สิบกว่าปีแล้วบ่
อุ้ยหลายกว่านั้นแม่ว่า
แม่นบ่หลายกว่าผมบ่จัก
หลายกว่านั้น
อืม
แต่เฮาพ้อกันอยู่ เจ้าแม่จำคำกล้ากับข้ามันอยู่บ้านผู้ใดที่เฮาไปตอนนั้นยัง
บ้านพี่กุ้งนั่นละ
บ้านพี่กุ้งบ่ไอ้แม่สาวไอ้
แม่นกับพี่ไอ้พี่ไอ้ไอ้ไอ้ผู้จัดการใต้อรไทย
เออ
ครับ
เขาเคยไปเจอกัน
ครับใต้อรไทยครับ
อืมเขาเคยไปเจอกันตอนนั้น
เริ่มบอกเก่งแล้ว
เออเออ
ครับผมแม่นครับ
อืม แม่สาวไอ้อิหยังก็
สาวบันเชียง
สาวบันเซียง
แม่นครับ ตะกี้เป็นเบ้าแว้งเนาะเบ้าติดเลียดอยู่ผมก็ได้
แม่น
บ่ทันได้เห็นเป็นเบ้าเต็มที่ซ้ำซุมื้อนี้
บ่คิดว่าสิมีลูกสาวเสียงดีปานนี้
ลูกสาวครับ
นี่
ใหญ่เป็นใหญ่เป็นสาวของหุ่นดีคักเลย ใส่
พี่สาวพี่
ถ่าย ถ่ายถ่าย ฝากยูทูบเลยถ่ายให้ยูทูบถ่ายแน่นอน
โอ้ยเราอยากให้พ่อแข็งแรงเด้เนาะแข็งแรงคือเก่าบ่เนาะ
อีหยังมาจากแนว เปล่า ไอ้ถูกเทียนก็บ่ได้เอามา
อันนี้ พี่สาว
คุณบอกนี่รถมาให้แม่แล้วไป
แม่พี่สาวแม่ฮันนี่ศรีอีสานเข้ามานะ
เอาดาวมา
พี่สาวแม่ฮันนี่
ก็นั่นเด็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
อันนี้พ่อดาวบ้านดอนกับ พี่สาวแม่ฮันนี่
เป็นผู้ใดก่อน ผู้ใดก่อน
แม่แพงแม่แพง
จ้าจ้าจ้า
โอ้ดีจริงๆจำได้ จำได้
อืม พี่สาวฮันนี่ อืมเพิ่นเป็นพี่สาว
มันดังหลายเนาะ
วิดีโอวิดีโอ
บัดตอกเก็บเห็ดบ่ทันเพิ่นก็เลยอยู่เฮ็ดก็เลยว่าสิมาบ้าน
อ่า
วันที่ยี่สิบแปด กุมภามื้อสุดท้ายสิมาลำอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเจ้าของ
ในเวลาทำไมไม่เห็นมันขึ้นเลย
ได้ยี่สิบหกเลยสิเขียนที่ยี่สิบ
ว่ามันอยู่มันเป็นแนวตั้งอยู่บ่เนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้กลับนะไม่ได้ตั้งค่านะ
เราก็สิลุกย่างเลยแล้ว เราก็สิย่างเลย เมื่อกี้นี่เราว่าสิลงรถย่างมาเองเนี่ยนั่นนั่นเฮ็ดรถแล้วหลายแล้ววะ
I'm gonna นอนดีป่ะ
นะ
สร้างบ้าน
I'm gonna นอน
ไปบักไงลุก
เออ
อ่า
ยางมาโลดเนาะ
เรายกโย่สองเทียสามเทียเนาะอันประกอบรถบ่แล้วนะ
ถ่ายไว้ไปให้ย่า
คนเก่งไปนำตลอด จังว่าเดียว
สมองเริ่มฟื้นฟู บำบัดหลายช่องทางค่ะเล่น TikTok เด้
เออเฮ็ดหมดนี่ตัว
แม่กับสมองมันได้
เอาอีหล่าโตไข่ก็เป็นคนเก่ง
ได้ฟื้นฟูสมองแล้วน้องพร้อม
อันงวดอันงวดสิออกอายุเราเจ็ดเจ็ดได้บ่พากันได้หลายบ่
อันแม่ป้า หมู่ข่อยเลาก็เสียอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี คนใดว่าซั่นโตบ่มักนี่บ่ซื้อเลข
อ่า
บ่ซื้อ
คิดว่าสิมาหลายๆว่ามันได้กันหมดติ
นี่เจ็ด เจ็ดแปดตัวบัด
มานี่บอก
เจ็ดแปดตัวบัดเพิ่มขึ้นตัว
อืม
เจ็ดแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วออกอายุพ่อคักแล้วบ่แน่แล้วลูกสาว
เจ็ดแปดตัวบัด
บ่แน่แล้วว่าติ
เพิ่น
เรามาหมองนี่มาหมองแมนเหรอ
ป๊าดที่ถูกบ่คาดคิดว่าสิเห็นนี่นี่ อันปลูกผักเฮ็ดผักอยู่
สิวายอ๋อสิวายอ๋อสิวายสาธุขอพรพี่ฮันนี่
สาธุสาธุสาธุ จ้า
สาธุ
จ้า
ผู้จากไป
จ้า
เราอยู่เทั้งฝ่าเหรอพ่อไง เราอยู่เทั้งฝ่า
ว่าจั่งใดก็หั้นแม่พัง
ไปให้แม่ ให้แม่เล่าพาไปจุดธูปบอกแม่ฮันนี่ด้วยสาวเล่าน้อยนี่นางน้อยนี่เพิ่นสิร้องเพลงแม่ฮันนี่
ลองเพลงแม่ฮันนี่
อืมอัดไปแล้วหาเพลงก็เลยอยากมาขอพรกับแม่ฮันนี่เพิ่น
อิหยังก่อน มื้อนั้นมา โดนมื้อแล้วอ้ายเพิ่นโทรมาหาอยู่เอาลุงพูนโทรมาหาอีหลาเห็นบ่ บ่มีผู้วางไหนแล้วบ่มีผู้เข้าไปหาน้องก็เลยบ่ได้เห็นก็เลย
อืม
เพิ่นเขาเจ้าออก TikTok ยูทูบเขา เขาเจ้าไปพุ่นนะกันบ้านเรา ก็อยู่กรุงเทพเพิ่นโทรมาหา
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพบ่ลุงพูน
เดี๋ยวนี้มาแล้วมันไปไปมันกลับไปไปมื้อเช้านี้
อ๋อ จ้า
มาจังหันแล้วเพิ่นค้างานทางบ้านคุ้มใน เขาเจ้าลูกเขาเจ้าตายมาตั้งแต่ไต้หวัน
อืม
บัดนี้เอาแต่กระดูกมาว่าสิเฮ็ดบุญเจ้าของก็เลยไปเอาของไปโฮมบุญเขาเจ้าแหม ก็เลยบ่บ่ได้ทันขึ้นมานี่ซ้ำนี่มื้อนี้ทุกเที่ยสิมาซุมื้อ
อืม จ้า เอาซั่นหันให้แม่แพงเราพาไปเว้าแม่ฮันนี่ลูกไป
ใส่ผู้พ่อผู้แม่
นี่พ่อแม่
นะครับนั่งอยู่เลยครับ
นี่นักร้องแม่นักร้องน้อยเด้อเด้อนี่
อายุปีไหนล่ะ
สิบเอ็ดที่เขาสิบสองครับเดือนมกราเนี่ยครับสิบสอง
อันคือมันจังพอรู้มาแม่นอยู่ที่ว่าธิดาธิดาลาว
แม่นล่ะครับ
บ่มีนางน้อยนี่
ครับผม
เคยมาทีนึงล่ะบ่ลูก
ครับผม
ได้เป็นจังไดบัดนี้
มาห้องเพลงฮอดแต่บ่จบ
พ่อใหญ่เราเว้าอยู่พ่อใหญ่มา ถ้าอยู่วัดมาจากไหนมาเป็นอย่างนี้
ครับ
เอายายเจ้าคือบ่ออกมาออกมาไสมาไสมาหั่นร้องเพลงก็บ่ได้ ว่าธิดาลาวว่าจั่งใดเนี่ยมันบ่เลาว่า
ครับ
บ่ข่อยบ่รู้จักคันคันเอิ้นข่อยก็มาตัวเนาะก็เลยว่าคันว่าบ่เอิ้นข่อยก็บ่ได้มาแล้วก็เลยว่า บ่เมื่อวาน มีครู ลูกชาย ลูกฮักนั่น แม่ เขาเจ้าสิมาบวงสรวงอยู่นี่พะนะ มาแต่ไสบุบัดนี้แม่เลาเว้า ผมก็บ่ฮู้ปานใดเลาเป็นผอ ผมก็บ่ฮู้ปานใดว่าเขาเจ้าสิมาอยู่ เออมาไกลเพิ่นมาตัวก็เลยว่า ใส่ขันดอกไม้ให้เจ้า
โอ้ยฮอดแต่บ่ได้เตรียมกันมาเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอันใดแหน่
นั่นแหละให้แม่ก็เฮ็ดให้แน่
ก็เลยว่าสิมามารอบนี้เนี่ยสิมาให้อีพ่อพามาบอกมากล่าวก่อนบัดนี้สิมาใหม่เฮ็ดดีๆบัดทีนี้ ความหมายน่ะ สิมาเฮ็ดดีๆ
กับ
คือตอนนี้มานี่ยังบ่ฮู้ว่าเฮามานี่มันต้องมีอิหยังอิหยังแหน่เราต้องมาหาความรู้ซะก่อน
ให้แม่เท่าละหาเอามาแต่งขึ้นสุดท้ายบอกเพิ่นว่า อืม
ขันดอกไม้ขันห้าหรือขันแปดเจ้าก็แต่งมา ว่าหันคือบ่บอกแม่พันก็บ่บอกอีนาง
อ๋อ
ก็ไปหาใหม่ก็ได้ตัวบัดนี้
ไปใส่ละคนนี่
ไผสิเขาไปหา
คือคือคือมานี่บ่ทันรู้เปิดเปิงประเพณีเพิ่นว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ
ก็ไปหาไม้ลาไป อืม ก็เจ้าว่าจังจังว่าไปเอิ้นนี่บ่แม่แพงยายไปเอิ้นเจ้ามาล่ะว่าจังไดพอ
ไม่ได้มาใส่เดี๋ยวบ่ขี้เหล็ก ทางนั้นมันเวบ่ถึง
อืม
แม่พันธุ์ก็บ่ได้เตรียมหยังมาลูกก็บ่ได้เตรียม
บ่รู้เด้ว่าสิเอาเฮ็ดจั่งใดหั้นนะย้านเฮ็ดผิด
เออนั่นล่ะแม่แต่แม่ยังบ่ฮู้ล่ะลูก
ย้านเฮ็ดบ่ถูกหั้นนะ
อืม
ก็เลยสิมาถามก่อน
อืม
ว่าเฮ็ดจั่งใด
หรือเจ้าเที่ยวก่อนเฮ็ดจังไดซั่นน่ะคือว่ามาได้
ก็มาไหว้ซื่อๆเดะแหม
ตี
บ่รู้อิหยังเดะ
ตี
ว่าอยากมาไหว้เพราะเห็นเพิ่นเป็นนั่น ไอ้นี่เนาะเป็นครูบาอาจารย์ก็มาไหว้มานี่เพิ่นซื่อๆเดะ ครับมาบ่ได้มีหยัง
แต่เจ้าแม่พันธุ์ก็เลยว่าเอิ้นไปเอิ้นแม่แพงมาก็เลยบอกว่าแม่แพงพาเว้าเอิ้นแม่พันธุ์ก็เลยบอก
บ่รู้ว่าเพิ่นต้องมีอันใดแหน่
มีแต่ผู้ไปเอิ้นมาเขาเจ้าก็
เอิ้นเจ้ากับผู้นี้กับผู้แม่ผู้หนึ่งผู้ไป
ได้ สำเร็จทุกคนนี่
อ๋อ
มาแต่ไสก็ได้
อืม
แต่น้องปีใหม่นั่น เราเป็นเป็นเด็กน้อยอยู่แต่ว่าเราเป็น หุ่นเป็นคือผู้เฒ่า เราก็ไม่